ยุคสมัยนี้เทรนด์การตกแต่งคอมหรือว่า gaming gear ทั้งหลายนะครับมันเป็น อาร์ จี บี แต่ความเป็นจริงแล้วเขาก็มีการพยายามทำตลาดมาเป็นระยะเวลาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้หลายๆคนก็น่าทราบกันว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าแต่ละค่ายเนี่ยเขาก็มีซอฟต์แวร์มีการ control มีตัว control ของตัวเองแยกกันไปทำให้ถ้าคุณไม่ได้ใช้อุปกรณ์ในค่ายเดียวกันอย่างเช่นพัดลมยี่ห้อหนึ่งเคสยี่ห้อหนึ่งเมนบอร์ดยี่ห้อหนึ่งเนี่ยมันลำบากนะครับเพราะว่ามันต้องลงซอฟต์แวร์หลายตัวและซอฟต์แวร์แต่ละตัวเนี่ยก็รู้กันอยู่ว่ามันกินสเปคหนักเหลือเกินแต่พอมาปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเทรนด์มันก็มาในโซนของ เอ อาร์ จี บี หรือว่า addressable อาร์ จี บี นั่นเองนะครับข้อดีของแบบนี้เลยก็คือคุณไม่ต้องลงซอฟต์แวร์นะครับเคสส่วนใหญ่ที่เป็น เอ อาร์ จี บี เนี่ยมันมีตัว controller ให้มาด้วยนะครับคุณสามารถปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์ปรับเปลี่ยนแสงสีได้บนตัวเคสเลยนะครับหรือว่าถ้าคุณไม่อยากใช้เอฟเฟกต์ของตัวเคสของมันเนี่ยคุณก็สามารถเสียบไอหัว เอ อาร์ จี บี เนี่ยเข้ากับเมนบอร์ดได้เลยนะครับเพราะว่าเมนบอร์ดส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้แทบจะทุกยี่ห้อเลยนะครับเขามีตัว เอ อาร์ จี บี หรือว่าซอฟต์แวร์ control ของตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นคุณสามารถ sync ทุกเอฟเฟกต์เข้ากับตัวเมนบอร์ดได้โดยง่ายไม่ต้องลงโปรแกรมแยกแต่ละค่ายอีกต่อไป แบรนด์ TT หรือว่า Thermaltake ก็เช่นเดียวกันนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาก็เน้นเรื่อง Ecosystem ที่เป็นระบบของเขาเลยนะครับ ค่อนข้างอลังการพอสมควร แต่บางคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบ ชอบแบบ Ecosystem ของระดับ Mainboard ของพวกฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ภายในมากกว่า เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ built in อยู่แล้วไม่ต้องไปลงเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็พยายามเอามาทำตลาดในกลุ่มนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้คือ Thermaltake Divider สามร้อย ที จี เอ อาร์ จี บี นะครับ อธิบายชื่อรุ่นกันหน่อยนะ Divider เขาไม่ได้บอกผมว่ามันคืออะไร แต่จากที่ผมเดาเนี่ย มันน่าจะเป็นไอ้ฝาข้างเนี่ย คุณเห็นไหมครึ่งหนึงเป็นกระจกแล้วครึ่งหนึงมันเป็นฝาโลหะนะครับ ก็เป็นเหมือนการแบ่งการ divide อะไรออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ สามร้อย เป็นชื่อรุ่นของมัน TG คือ Temper Glass นะครับ Temper Glass ด้านหน้า ด้านข้างและ เอ อาร์ จี บี ก็คือ Addressable อาร์ จี บี ที่สามารถ sync กับ Mainboard ได้เท่านั้นเอง ก่อนจะดูรีวิวนะครับ ต้องพูดถึงเรื่องราคาก่อนนะครับ ถ้าถูกใจก็ดูกันต่อไม่ถูกใจก็ตามสบายเลยนะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ถือว่าเป็นเคสระดับกลางนะครับ แบ่งแยกนิดนึงนะ ผมมองว่าเคสตลาดเริ่มต้นเนี่ย ราคาประมาณพันกว่าบาท พวกนั้นโอเคอาจจะให้ฟีเจอร์ใกล้เคียงตัวนี้ แต่ว่างานประกอบคุณมาจับคุณก็จะรู้เลยว่ามันก้องแกงก้องแกงหน่อย แต่พอ สามพัน ขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นงานประกอบที่ดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ เวลาคุณมาจับก็ดูรู้ว่าโอเค เป็นเคสที่ดูดีมีราคา แต่ก็แน่นอนนะครับ ความอลังการต่างๆ มันยังคงสู้พวกเคสระดับบนที่ผมมองตลาดว่า หกพัน บาทขึ้นไปไม่ได้ ขนาดเคสตัวนี้เป็น Mid Tower นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เน้นการใส่อุปกรณ์อะไรไม่ได้มากมาย แต่ว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของคอมพิวเตอร์ระดับ Mid End to High End ทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้ Dimension จะอยู่ที่ความสูง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แล้วก็ความลึกที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิเมตร โดยที่ Temper Glass เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง จุดก็คือบริเวณนี้ แล้วก็บริเวณนี้ครึ่งบาน และที่ผมบอกว่าไอ้ Case ราคาพันกว่าบาท มันดูดีเท่าพวก Case สามพัน กว่าบาทไม่ได้ เพราะอะไรนะครับ อย่างแรกคุณจะเห็นชัดเจนเลยว่าวัสดุภายนอกของ Case ตัวนี้มันเป็นโลหะทั้งหมด และก็ tempered glass นะครับ ฝาบน ฝาด้านหลัง ตรงบริเวณนี้ แล้วก็จุดอื่นๆนะครับ คุณจะไม่จับไปโดนพลาสติกเลย แม้กระทั่งส่วนเดียว ด้านหน้านะครับก็จะเห็นว่าเป็น tempered glass นะครับ โดยที่มันจะเป็นกรอบสีดำแล้วก็มีจุดใสๆอยู่ตรงบริเวณตรงกลางตรงนี้เพื่อให้เห็นไฟเอฟเฟกต์ RGB ของพัดลมภายในของเขานะครับ บางคนจะคิดว่าไอ้แบบนี้มันดูดลมเข้ายากก็จริงนะครับ ดูดลมเข้ายากกว่าแบบที่เป็นข้างหน้าโปร่งๆ แต่ว่ามันก็ยังพอมีช่องสำหรับการดูดลมอยู่ก็คือบริเวณด้านข้างตรงนี้ วิธีการถอดมาทำความสะอาดนะครับ ไม่ยาก มือครับ งัดมันออกมา ทีละส่วนนะบนกับล่าง ระวังตกด้วยนะครับ อันนี้ความหนา tempered glass ผมไม่แน่ใจนะว่ามันหนาประมาณไหน แต่ดูแล้วก็ถือว่าไม่ได้หนามากมายนะครับ ไม่ได้หนาพวก Case ระดับ high-end เนาะ แล้วก็ด้านข้างคุณจะเห็นว่าตรงช่องนี้แหละที่เป็นช่องดูดอากาศเข้า ส่วนตรงนี้คุณจะเห็นว่ามันมี dust filter หรือว่าตัวกรองฝุ่นแบบแม่เหล็กนะครับ ถอดออกมาทำความสะอาดได้โดยง่าย เวลาติดตั้งกลับก็แค่เอาไอ้ด้านล่างเขี้ยวตรงนี้สอดเข้าไป เสร็จแล้วคุณก็ แปะ เท่านี้ก็ดูดเป็นอันจบละ เดี๋ยวดูหน้าตาพัดลมกันนะครับ พัดลมที่ให้มาเนี่ยเป็นพัดลมขนาด สิบสองเซนติเมตรหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพัดลม เอ อาร์ จี บี ทั้งหมดเหมือนกันนะครับ มีตัวการควบคุมเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยอยู่ตรงบริเวณตัว Case เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ชอบตรงนี้คุณก็สามารถถอดออกแล้วก็เอาพัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม ตัวมาใส่ได้หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ใส่ได้ สอง ตัว แต่ก็อย่าไปถอดมันเลยนะครับ เพราะว่า Case ตัวนี้มันมีราคาก็เพราะไอ้พัดลม สาม ตัวนี้แหละ รอบการทำงานของมันนะครับ ก็ไม่ได้เน้นซิ่งอะไรมาก เพราะว่าตัวนี้มันเป็นพัดลมสำหรับดูดอากาศให้มัน flow เฉยๆ รอบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน รอบต่อนาทีเท่านั้น ด้านบนอย่างที่บอกไปเป็นโลหะทั้งหมดนะครับ เริ่มที่ตรงช่อง ไอ โอ ทั้งหลายก่อน ด้านล่างอันนี้คุณจะเห็นว่ามันมีปุ่ม R นะครับ ก็ RGB อะไรอย่างนี้นะครับ กดเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไปเรื่อยๆ คลิกก็ฟินดี ต่อมาเป็นช่อง สามจุดห้า นะครับ หูฟังไมโครโฟนแยกกัน สอง ช่อง ปุ่ม power มีไฟ แอล อี ดี ติดรอบๆตรงนี้ด้วย แล้วก็ ยู เอส บี Type A สอง ช่อง เป็น Super Speed แล้วก็ Type C อีกหนึ่งช่อง ตัวนี้ให้ Type C ไปด้วย ถือเป็น Case ใหม่ๆละ ส่วนตรงช่องนี้นะครับ เป็นช่องสำหรับการติดตั้งพัดลมนะครับ ซึ่งไม่ได้มีพัดลมติดตั้งมาให้ แต่ว่าคุณสามารถหามาใส่เองได้ จะขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสอง เซน หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ สิบสี่ เซนก็ได้ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยมันจะประหลาดกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะครับ ปกติ Case เนี่ยถ้าไม่เป็นฝาทึบไปเลยก็เป็น tempered glass ทั้งดุ้นทั้งบานไปเลยตัวเนี้ยมันแบ่งเป็น สอง โซนนะครับ อันนี้เป็น tempered glass อันนี้เป็นโลหะธรรมดานะครับ โดยที่การถอดเนี่ยเขามีการเขียนไว้เลยคำเตือนเพื่อความปลอดภัย กรุณาถอดไอโลหะนี่ก่อนที่จะถอดไอ tempered glass นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำตามเขานะครับ ไม่อยากเจ็บตัวก็เอามือมาไขน็อต thumb screw ตรงนี้ออก โดยที่ตัวนี้น็อตมันจะคาไว้มันไม่หล่นหายนะครับ เสร็จแล้วคุณก็ดึงมันออกมาชึบ นี่ออกมาครึ่งตัวแล้วนะครับ เท่านี้คุณก็อาจจะสามารถเปลี่ยนพวกการ์ดจอหรือว่าเปลี่ยนพวกอะไรอย่างนี้ ได้โดยที่ไม่ต้องถอดฝา Case ทั้งอันไม่ต้องกลัวว่า tempered glass จะตกแตกหรือว่าอะไรนะครับ แต่ก็ระวังด้วยไม่ให้การ์ดจอคุณไปยกกระแทกอันนี้อาจจะแตกก็ได้เหมือนกันนะ เสร็จแล้วการถอด tempered glass เนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าครั้งแรกผมถอดผมก็ถอดไม่ค่อยออกอาจจะง้างๆออกมารู้สึกติดๆนิดนึง คุณก็ต้องเอามือช่วยดันออกมาทีละจุดตรงนี้ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ มันไม่ได้หล่นง่ายๆ เพราะว่ามันล็อกอยู่ในเขี้ยวอันนี้และการรมดำของตัวนี้มันรมมาประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อาจจะทำให้ไฟภายในมัน drop ลงเล็กน้อย แต่ก็ดีเพราะว่ามันจะไม่ได้สว่างออกมาตาแตกตอนเวลากลางคืนนั่นเอง แล้วก็ไอ้ฝาข้างที่เป็นโลหะตรงนี้มันไม่ได้เรียบนะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมีรอยแบบวึบบุ๋มลงมานิดนึง ตอนแรกผมคิดว่า เฮ้ย แม่งบุบเปล่าวะ แต่จริงๆก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเรามาดูข้างๆอ๋อ มันมีช่องให้ช่วยระบายอากาศตรงบริเวณนี้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว Case ตัวนี้มันจะได้ไม่อบนั่นเอง ส่วนภายในนะครับ ขนาดก็จะเห็นว่าเป็นขนาดที่ไม่ได้ใหญ่อะไรกว่า Case ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถใส่เมนบอร์ดสูงสุดได้ที่ขนาด เอ ที เอ็กซ์ หรือว่าเมนบอร์ดมาตรฐานนะครับ อี เอ ที เอ็กซ์ จะไม่ได้เพราะมันจะล้นออกมาตรงบริเวณนี้ รูการจัดสายไฟช่องต่างๆเนี่ยก็จัดมาให้ครบนะครับ แล้วก็มี rubber grommet หรือว่าเป็นรูยางมาด้วย ฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องกลัวว่าสายไฟมันจะบาดมือนะครับ แต่อันนี้คุณจะต้องอ้อมออกมาด้านหลัง แล้วก็อ้อมมาเสียบตรงบริเวณนี้ อาจจะทำให้ตรงบริเวณนี้มันมีพื้นที่สำหรับสายไฟระยงระยางนิดหน่อย แต่ถ้าคุณจัดดีๆก็ไม่ปัญหานะครับ ส่วนนี้ช่องสำหรับการถอดสาย heat sink โดยที่ไม่ต้องยกเมนบอร์ดออกเนี่ยก็มีมาให้เช่นเดียวกันตามมาตรฐานของ Case สมัยใหม่ ด้านบนนะครับจะเห็นว่ามีช่องของพวกสายไฟเลี้ยง ซี พี ยู อะไรอย่างนี้ก็ให้มาเช่นเดียวกัน แต่ว่าขอติดนิดนึงนะบริเวณ clearance ตรงนี้ถ้าคุณวางเมนบอร์ดเข้าไปผมว่ามันก็คงจะติดแล้วนะครับ คงไม่ได้มีพื้นที่สำหรับการใส่หม้อน้ำอะไรได้เพิ่มเติม การใส่หม้อน้ำตัวนี้อาจจะไปใส่ข้างหลัง หรือว่าใส่บริเวณข้างหน้าตรงนี้ได้ ส่วนด้านหน้าตรงนี้มันก็มีพื้นที่ clearance อยู่เล็กน้อยนะครับ น่าจะใส่พัดลมประกบ สอง ตัวได้ หรือพัดลม หนึ่ง แล้วก็หม้อน้ำหนึ่ง แต่ขอให้เป็นหม้อน้ำที่ไม่หนามากแล้วกัน clearance อื่นๆของตัวนี้นะครับ ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เพราะว่า ซี พี ยู cooler เนี่ยใส่สูงสุดที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความยาวของตัวการ์ดจอเนี่ยสูงสุดได้ที่ สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ในกรณีที่คุณใช้หม้อน้ำหรือว่าใส่พัดลมประกบตรงนี้นะ แต่ถ้าไม่ใส่ก็ยาวสูงสุดที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ เอาจริงๆมันยาวขนาดนี้ก็คงไม่ค่อยมีการ์ดจอตัวไหนที่มีไซส์นี้อยู่แล้วถูกไหม ส่วน power supply ด้านล่างนะครับเขาก็ระบุมาว่าสามารถติดตั้งได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ถ้าใช้ฮาร์ดดิสก์และถ้าไม่ใช้ฮาร์ดดิสก์ก็ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรครับ ก็ยาวเกินไปอยู่ดี ด้านหลังนะครับ อย่างที่บอกไปเลยว่า clearance บริเวณตรงนี้มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ขยับลงมาคุณจะเห็นว่ามีพัดลม สิบสอง เซนหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลให้มาแล้ว หนึ่ง ตัวนะครับ ไม่ใช่ เอ อาร์ จี บี นะ อันนี้รอบการทำงาน หนึ่งพัน รอบเช่นเดียวกันนะครับ พวกพัดลม Case เนี่ยรอบมันจะไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณไม่ชอบอยากจะเอาตัว เอ อาร์ จี บี ก็เปลี่ยนมาใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ไอ โอ ธรรมดาไม่คมนะ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่ามือจะโดนบาดได้เลือดแต่อย่างใดผมลูบๆไม่เห็นเลย เพราะว่าเขามีการพับเหล็กภายในให้มาแล้วนะครับ expansion slot เป็นแบบปกตินะครับ ตรงนี้ก็ เจ็ด ช่อง โดยที่คุณสามารถถอดและเอากลับเข้ามาใส่ได้นะครับ ไม่ต้องหักทิ้งเหมือนพวก Case ราคาถูก นอกนั้นแล้วนะครับ เนี่ยวิธีการใส่นะครับ คุณก็สามารถถอดอันนี้ออกมาชึบเพื่อปลดล็อกน็อตออกมาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ต้องปลดล็อกทั้งบนทั้งล่างนะอันนี้ แต่ถ้าคุณไม่อยากใช้การ์ดจอที่เป็นแบบแนวนอนปกติเนี่ย คุณก็สามารถเอาไขควงขันในตรงนี้ออกมาได้นะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นตัวยึดสำหรับการ์ดจอแนวตั้ง power supply ตรงนี้นะครับไม่สามารถติดตั้งจากด้านหลังนี้ได้ คุณจำเป็นจะต้องใส่เข้าจากด้านฝาตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ภายใต้มันเนี่ยมันจะมี dust filter อันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น dust filter ที่ยาวพอสมควรนะ ยาวลากไปด้านหน้าเลยนะครับ อันนี้ก็จะช่วยกันฝุ่นในพวก power supply แล้วก็ในกรณีที่คุณต้องการติดตั้งพัดลมบริเวณด้านหน้า แล้วก็บริเวณนี้นะครับ คุณจะเห็นว่ามันมีอะไรที่ดูประหลาดกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ จริงๆแล้วมันใช้ได้ สอง หน้าที่นะครับ อันนี้คุณจะสามารถติดตั้ง เอส เอส ดี สองจุดห้า ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าคุณไม่อยากติดตั้ง เอส เอส ดี เนี่ย คุณก็ขันอันนี้ออกมานะครับ แล้วก็ภายในดันอันนี้มันออกไป แล้วก็เอาพัดลม สิบสอง เซนมาติดตั้งได้ สอง ตัว หรือว่าจะเอาหม้อน้ำมาแขวนก็ได้ แต่ต้องเป็นอีกฝั่งนะ การระบายความร้อนของหม้อน้ำหรือพัดลมตรงนี้สามารถทำได้เพราะว่าฝาหลังเนี่ยเขามีการเจาะรูมาให้แล้วนะครับ ซึ่งรูตรงนี้ก็มีตัวกรองฝุ่นหรือว่า dust filter เช่นเดียวกัน อย่างที่คุณเห็นตรงนี้เลยนะครับ เขาแปะก็เทปมาจริงๆแล้ว มันเป็นแบบแม่เหล็กสามารถเอาออกได้ง่ายๆ พื้นที่โดยรวมนะครับ อันนี้สำหรับการจัดสายไฟถือว่าพอมีนะ จัดไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่า power supply ออกมาเนี่ยสายคุณก็ซุกไว้ในนี้ตัวไหนอยากจะให้ออกมาก็ร้อยเข้าตรงบริเวณช่องนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องหักงออะไรมากมาย และก็ตรงนี้ติดตั้ง เอส เอส ดี หรือว่า hard disk สองจุดห้า ได้ สอง ลูกนะครับ เป็นแบบ two free ขายออกมาใส่ข้างนอกแล้วแขวนกลับเข้าไปได้เลยเช่นเดียวกัน ส่วน Drive Bay สามจุดห้า เนี่ยมันมีมาให้ สอง ช่องนะครับ อยู่ตรงบริเวณนี้คุณสามารถถอดออกมาก็ได้ ถ้าคุณไม่อยากจะใช้มันเพราะว่าเดี๋ยวนี้บางคนเขาก็ไม่ได้มี hard disk สามจุดห้า อยู่ในเครื่องอยู่แล้วถูกไหม แล้วก็ตัว controller นะครับมันอยู่ตรงบริเวณนี้เลยนะฮะ อันนี้จะเห็นว่ามันเต็มช่องมาแล้ว สาม ช่องนะครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ไอ้พัดลมด้านหลังเนี่ยมันไม่ใช่ เอ อาร์ จี บี นะครับ ก็เสียดายนะ ถ้าอยากจะอัปเกรดก็น่าจะเปลี่ยนได้แค่ สาม ตัวหน้า แล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยหัวมันเป็นหัวแบบเฉพาะของเขาด้วย เพราะฉะนั้นแล้วผมไม่แนะนำว่าให้คุณเอาไปถอดเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็น่าเสียดายว่าไม่สามารถอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ ในขณะที่บางยี่ห้อเนี่ยเขาสามารถเสียบได้มากกว่านี้ แล้วก็มีฮับพัดลมเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ การรับพลังงานของตัว controller นี้นะครับก็เสียบเข้าหัว SATA ปกติได้เลย ส่วนไอ้บริเวณด้านล่างตรงนี้คุณจะเห็นว่าหลังจากขยับ dust filter ออกไปแล้ว ถ้าคุณไม่ใช้ไอ้ hard disk bay ตรงนี้คุณก็เอาน็อตสี่ตัวนี้ออกนะครับ และคุณสามารถเอาพัดลม สิบสอง เซนเนี่ยมาใส่ได้นะครับ เพราะว่ารูน็อตมันตรงกันพอดี ไม่ต้องตกใจนะครับ ก่อนปิดรายการอาจจะเห็นว่า หัวผมมีผมยาวกว่านี้ แล้วก็มีหนวดเยอะกว่านี้นะครับ ก็เพราะว่าผมลืมถ่ายปิดรายการนะฮะ ก็เลยต้องมาถ่ายแก้ทีหลังตามสไตล์ production บ้านๆของเรานี่แหละฮะ ส่วนสรุปของ TT Divider ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น Case ที่ออกแบบมาแหวกแนวนะ Case ปกติเขาฝาข้างเป็นอันเดียวใช่ไหมแต่ตัวนี้แบ่งเป็น สอง อันนะครับ มี Tempered Glass มีโลหะตามปกตินะครับ อาจจะไปบังการ์ดจอตัวงามของคุณได้บ้าง ไม่มากก็น้อย อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ ว่าชอบติดตั้งแบบไหน อยากจะโชว์อุปกรณ์ส่วนไหนบ้าง หรือว่าถ้าการ์ดจอคุณไม่อลัง เอาอันนี้มาใส่ก็ทำให้ตัวเครื่องคุณดูดีขึ้นได้นะครับ ราคาประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ถามว่ามันคุ้มค่าไหมนะครับ ต้องมองเป็น สอง อย่างนะครับ ถ้าคุณมองว่า สามพัน กว่าบาทของแบรนด์ TT นี้ก็ถือเป็นราคาที่ระดับกลางแล้วกัน เพราะว่า TT เนี่ยเขามีพวกคุณภาพงานประกอบอะไรที่ดีกว่าแบรนด์ทั่วไปในตลาด เพราะว่าเขาวาง segment ตัวเองเป็นระดับบนนะครับ แต่ถ้าถามเรื่องการติดตั้งอะไรตัวนี้ผมว่ามันยังไม่ได้หลากหลายพอนะครับ คนที่ต้องการติดตั้งหม้อน้ำสามตอนด้านบนทำไม่ได้นะครับ เพราะด้านบนเนี่ยติดตั้งพัดลมได้แค่ตัวเดียวนะครับ แล้ว clearance ไม่ได้มีมาให้มากมายแต่อย่างใด ส่วนถ้าต้องการติดตั้งหม้อน้ำเนี่ยสามตอนต้องไปอยู่ข้างหน้า หรือว่าถ้าติดตั้งบริเวณด้านข้างตรงนี้เพื่อโชว์หม้อน้ำก็อาจจะทำได้แค่ สอง ตอนนะครับ เหมาะกับคนใช้ Air Cooling หรือว่าชุดน้ำแบบไม่ได้จัดเต็มมากมายมากกว่า แล้วก็คุณจะได้พัดลม เอ อาร์ จี บี มาทั้งหมด สาม ตัวตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูแล้วกันว่าคุ้มค่าหรือเปล่า แต่ถ้าคุณอยากได้ไอ้ด้านบนที่สามารถติดตั้งพัดลมได้ สาม ตัวหรือหม้อน้ำสามตอนได้เนี่ยใน Case ราคา สามพัน กว่าบาทก็ยังมีตัวเลือกอื่นให้เลือกเหมือนกันนะ